สวัสดีครับทุกคน ThaiProudRadio ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสเหมือนเคยใช่ไหมครับ ช่วงนี้ในหมู่คนรุ่นใหม่ในประเทศไทย Workation กำลังเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากครับ คำนี้มาจากการรวมกันของคำว่า work งาน และ vacation วันหยุด ซึ่งหมายถึงการที่ผู้คนที่มีงานที่สามารถทำจากที่บ้านได้ ไปทำงานพร้อมๆ กับการท่องเที่ยวในคาเฟ่หรือ co-working space ต่างๆ ครับ โดยเฉพาะเมืองในประเทศไทยอย่างเชียงใหม่ ภูเก็ต และเกาะสมุยกำลังกลายเป็นสวรรค์ของชาว Workation จากทั่วโลก ด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ค่าครองชีพที่ไม่แพง และอินเทอร์เน็ตที่เสถียรครับ พวกเขาหนีความอึดอัดจากในเมืองเพื่อหาแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ และค้นหาความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตครับ นี่คือวิถีชีวิตแบบใหม่ที่เติมเต็มทั้งสองด้านได้พร้อมกันครับ เอาละครับนั่นขอปิดท้ายด้วยเพลงที่สร้างโดย ThaiProud ในชื่อชีวิตสองด้าน และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เพลงนี้มีความหมายว่าชีวิตสองด้าน ซึ่งเป็นเพลงที่ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังใช้ชีวิตอย่างสมดุล โดยไร้ขอบเขต ระหว่างการทำงานและการพักผ่อนครับ
เช้าที่เร่งรีบวิ่งตามนาฬิกา แสงไฟในเมืองไม่เคยหลับตา ใบหน้าอ่อนล้าในกระจกสะท้อน แค่วันนี้ก็เกินพอแล้วไม่ใช่หรือ ชีวิตสองด้านที่ไม่ต้องเลือก งานและเล่นเป็นหนึ่งเดียวที่ฉันมี เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ก็ถึงเวลา เป็นตัวของตัวเองเสียที ขอแค่มีชีวิตที่มีทั้งสองด้าน ปิดคอมพิวเตอร์และวางโทรศัพท์ เปิดเพลงเบาๆที่ฉันชอบ จิบกาแฟอุ่นทุนมองดาวเต็มฟ้า ปล่อยใจนำพาไปที่ใดก็ได้ ชีวิตสองด้านที่ไม่ต้องเอกงานและเล่นเป็นหนึ่งเดียวที่ฉันมี เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ก็ถึงเวลา เป็นตัวของตัวเองเสียที ขอแค่มีชีวิตที่มีทั้งสองด้านไม่ต้องแบ่งแยก ไม่ต้องวุ่นวาย แค่ปล่อยใจให้ไหลไปตามสายลม ความสุขเล็กๆที่ได้จากตัวเอง นั่นคือสมบัติที่แท้จริง ชีวิตสองด้าน ชีวิตที่มีค่า ชีวิตสองด้าน ไปด้วยกัน